ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชการนำข้าราชการและภาคีเครือข่ายประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตเนื่องในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยค่ะ ที่ห้องประชุมศรีวิชัยศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช นายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานเปิดกิจกรรมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย พร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ภาครัฐ และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต ภายใต้แนวคิด Hero of the Truth รวมยุทธคอร์รัปชันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้สอดคล้องกับวันที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงภัยร้ายแรงของการทุจริต และแสดงพลังรวมกันของประชาคมโลก ในการต่อต้านคอร์รัปชันอย่างเข้มแข็ง ปัญหาการทุจริตถือว่าเป็นปัญหาเรื้อรังนะของประเทศไทย ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมการเมืองและภาพลักษณ์ของประเทศ ในสายตานานาชาติ ซึ่งการรวมพลังทุกภาคส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้ก็เป็นการแสดงจุดยืนรวมกันของคนไทยในการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต มุ่งหวังให้ประเทศไทยก้าวสู่สังคมโปร่งใสและได้รับการยอมรับในระดับสากลค่ะ
ในโอกาสนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติแก่หน่วยงานที่มีผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเรียกว่า ไอ ที เอ นะครับ
อืม
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับผ่านดีเยี่ยมนี้ได้ตั้ง สิบหก หน่วยงานหนึ่งนะ
อืม
อามาแลสักนิดนะครับว่าปันปลื้มมั่งนะปีนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชมีหน่วยงานเข้าร่วมการประเมินจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก หน่วยงานโดยภาพรวมจังหวัดได้คะแนน เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม คะแนน ซึ่งถือว่าดีกว่าปีที่แล้ว สองจุดหนึ่งหก คะแนนครับ ก็สามารถขับเคลื่อนบรรลุเป้าหมายตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติก็มีหน่วยงานได้รับรางวัลระดับผ่านดีเยี่ยม สิบหก หน่วยงานระดับผ่านดี แปดสิบหก หน่วยงานผ่าน หกสิบสอง หน่วยงาน และก็มีต้องปรับปรุง ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน และก็ต้องปรับปรุงโดยด่วน หนึ่ง หน่วยงานครับ
อืม ค่ะ